สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ 11 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมแนวทางหวยลาวของวันนี้แอดก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้ามีโฆษณาขึ้นมาก็ดูให้กันด้วยนะครับผมนะ อย่าลืมดูโฆษณาให้กันด้วยเนาะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 11 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม งวดที่แล้วก็จะเข้าเป็น 03 นะ 0330 503 95 นะ เข้าเป็นตัวนี้นะ 0330 นะ ฟันไม่ถูกนะทุกคน มี 2 กับ 3 นะ ไปฟัน 2 นะ ไปเอา 2 แต่ก็ยังมาใน 6 คู่อยู่นะ 0330 นะ มาลุ้นของวันนี้กันต่อ มาลุ้นกันต่อเนาะ เด่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็น 3 นะ 3 กับ 4 เราวันนี้ 3 กับ 4 ก็จะมี 36 38 39 46 48 แล้วก็ 49 นะครับผม กันนะครับ 37 47 นะ 3 ไม่ดีกว่า 4 0 แล้วก็ 41 11 วันที่ 11 ฟัน 4 ขอให้ฟันถูกแล้วกันนะวันนี้ ถ้าพี่ๆไม่อยากจับหลายตัวนะ ถ้าไม่อยากจับหลายตัวเอาตัวเน็ตก็ได้นะ 46 48 49 แล้วก็ 39 นะ ถ้าไม่อยากจับหลายตัวนะ หวยลาวพัฒนานะครับ เลข 2 ตัว จบไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับ สามตัวนะครับ 468 469 467 489 487 แล้วก็ 497 นะครับ เน้นตัวเลขนะครับที่มีเลข 9 นะทุกคน ที่มีเลข 9 นะ 469 489 แล้วก็ 479 นะครับนะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ